สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะลงไปเล่นน้ำ
พี่เคซี่โยนไปเลย
วันนั้นรับไปเป็นคาบาเล่โซ่อยู่นะฮะ
ที่เสียแรงดียาสูบนะ ยาสูบอยู่ มาตายหน้าเหรอ
แม่มันมีแก้วนะ
ใครเหยียบ
ถ้าไม่งั้นจะเตือนไหมถ้าไม่เหยียบนี่กับที่เหยียบกับตัว
ไม่ใช่ใส่เสื้อผ้ามาเล่นนะ
มันมีเม็ดบีบด้วยบีบไป
เดี๋ยวเดินมาทางนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เรา ไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เย็นแท้
ตอนแรกเนาะ
ไม่เหี่ยวมาเด้อ
ถ้าบ่แย่ได้บ่สักฉี่เลย บัวบัวบัว
พอมาเล่นน้ำ
โอ้
ตัวเล็ก
มันไม่หม่องน้อย มามา
น้ำแรงอยู่ มันได้แรงอยู่แรงมาก แล้วก็ไปล้างก่อน กระดาษล้างนะแกนางด้วยจะไปนางสาดมันเปียก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตากออกก็ได้
สระผมทำไมไม่ทราบ วิแก้ว ไปแล้วไปแล้ว ว้าย อุ้ยแม่ไปแล้ว มันมีอยู่อันนึงน้อย เออ แล้วนั่งแข่งกัน
สาวลาวลงเล่นน้ำนะคะ
กูว่าอีดีกูมาตอนขึ้นอยู่ละสู
แม่สาวลาวเรื่องน้ำ
อืม
ถือกล้องมาหน่อยตามมาสิ
ละสิบนิ้วยอมือไหวอธิษฐานกับเจ้าพ่อกับเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ กับเจ้า
เล่นน้ำกันค่ะ เดี๋ยวหนูจะลอยไปตรงนู้นนะคะ ให้น้องเขาก็ถือมาเลย มาค่ะ ตามมา
พี่เคซี่มันโป๊
ฮะ
มันโป๊
โป๊ทำไม
มันโป๊
ฮะ
มันเห็นกางเกงใน
เอาเหรอ
ใช่
มันชัดมากเลยเหรอ
ก็ชัดอยู่
<laughs>
<laughs>
เอาลอยท่านี้ก็ได้
คุณไม่ได้ลอยน้ำนานนะลูก
กล้องมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ไปรถนี้หมา
ตอนนี้ก็มีเด็กๆมาตามมาด้วยนะคะ
เป็นนางเงือกค่ะ รับบทเป็นนางเงือกสาว
แล้วนั่งไงต่อ
นางเงือกสาวปังปัง
หน้าคือปลาบูพันธุ์นี่
อะไร
รู้จักอยู่บ่ปลาบูพันธุ์ ซุมเขาเจ้าไปสอนอยู่ในโขดหินอยู่เทิงเลยน่ะ
นี่ไง
อยู่เทิงน้ำเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงวันสุนทรภู่นะจ๊ะ
อันนี้ในเสื้อชาหมดนี่
ออกหมดเลยนะแม่
แม่แก่แล้วแม่ทรงตัวไม่อยู่
พุดน้ำแล้วหนึ่ง
มาค่ะ เอฟ ซี
โอ้เมื่อย
มีน้ำคลองกันค่ะ
แม่หีออก
เขาเรียกว่าอี
ยีออก
ถ้าจะลอยขึ้นได้แบบ ถ้าคือจะทางนี้เราอยู่
ยั่ว
ดูแม่เสื้อขาวกินน้ำเก๊กฮวย
<laughs> ปอบมีผู้ว่าสวบเข้า
บ่มีผู้ใด ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะร้องเพลงเป็น
ฉันมี
กี่นาทีแล้วเมื่อกี้นี่
ไม่รู้
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ ลอยมา
ยังก็อยากกิน
ยังไม่ถึงแปดใช่ไหม
เออลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย ว่างๆนั่นพ่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลีย
ว่าจะทะเล
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอาเหรอ มีหยังต่อกันเนี่ย
ยังตามหาพระ
ฉันมีนามว่าฮิโน ลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
ที่ขอนแก่นเอเชีย
วุ่นวาย ตำท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
นี่เด้ เพราะว่าเราขึ้นไปไม่ได้
เดียนตามหาพระยานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด
มันคือลาวเหรอ
เจอแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปี
เอาผู้ชายมาโอ้ยลงน้ำก่อน
ที่ว่าเอาบุญสลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต
อ่ะเลิศแล้วเต้น
โย่โย่ เอาเราต่อไป
เจ้าตัวไปเลยแล้ว
มีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นละเร็วพันบอกไป
เหลือจึงว่าจะลั่นละเร็วพันบอกไป
แปด
แปซิฟิกนี่พญานาคซะที่ไหน
ต้องไปเมือง
ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ
พาเด็กๆเล่นตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพวกหนูก็ไปนู่นแล้ว
เล่นตรงนี้ได้ค่ะ
ตรงนู้นน้ำมันแรงนะครับพี่
น้ำมันแรง
ตรงนู้นน้ำมันแรงเด็กๆนั่นที่แบบที่นอน
ไปเราไปที่นู่นก่อนให้เด็กๆเล่นนี่ไป
ที่เขาเรียกว่าเรือพายยักษ์ปะ กะเทยควาย
อ่ะทำไมมันไม่ได้วงกว้างเลยอ่ะ ต้องเอาปรับไปที่แปดมา
วานอนถิ่นน้ำนิ่ง
มาลูกมา
ปิงดูด
ตามมา ตามมาค่ะ
กระเทยปากดี
เราให้น้องๆเด็กเล่นที่นี่เพราะว่ามันจะไม่ได้ใกล้ตรงนั้น
ห้าปีสันเท่าควาย
เดินดีๆนะลูก
น้ำหมูนี่มันบอกมีเกลเด้ออันเธอนะ
ลดหุ่นในตัวแม่
อะไรนะ
มัน
ลดหุ่นในตัวเดินในน้ำ
โล
ถ้าเธอมันมีเกลมันบ้าคอยนะแถวนี้มันไม่มี
สวัสดีค่ะ น้องเล็กกินอะไรแจ๊บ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 นะคะ
บอกไม่ใช่ผู้ว่ากินอย่างน้อยนั่น
ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามคลิปน้องเคซี่นะคะ คำไหนที่ได้ยินก็ ไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะคะ
วันนี้ตีกองน้ำตี
นี่คือไลฟ์สไตล์นะคะการอยู่กับ
กองน้ำเสียงดังตุ้มเติ้น
น้องๆเพื่อนๆนะคะ
เติร์ดเติ้นแล้วว่าเอิ้นเติร์ดเติ้นเพราะแต่ก่อนน้ำเปิดไหล
สวัสดีค่ะความสุขความร่าเริง
ตะเบาเซิร์บ่มีเฟยทาง เฟยทางไหลไปตะเวินเวินพระองค์เอินสั่งน้องดีข้าหน่อยเดินว่างหน่อยนาดไทยก็เลยลองลงหนองสามานีตีกองสะอาดสีสองลา
พญานาคสักที่ไหน ต้องไปเมืองไทย กว่าจะได้เจอฮ่า ฮ่า มาแล้วขึ้นหน่อย
พ่อเหนื่อยไหม
มาแล้วขึ้นหน่อย
พ่อเหนื่อยไหม
เธอเธอวิ่งข้างบนมาแล้วขึ้นหน่อย พานางเงือกขึ้นหน่อย
ลงมาเล่นกับเราหน่อย
เอามานี่ตีก่อนนะตีก่อนนะด้วยแม่
ไป
ตีโป่งนะแม่
แล้วลอยน้ำไปเจ๊
ตีโป่ง
จะตีทับปลาสิตาย
มานี้ตีกองน้ำตีกองน้ำเสียงดังตุ้มเติ้นตุ้มเตือนเตือนระวังเวินเตือนเตือนเพราะแต่ก่อนน้ำเปื้อนไหลขึ้นตาฟังเตือนบ่มีเฟยคางเฟยคางไหลไปตะเบินเบินพระองค์เอินสั่งน้องนี่ข้าหน่อยเดินวังหน่อยหน้าไทยก็เลยลองลงหนองสามานีตีกองสะอาดสีสองลาย
เอาป้าลงไปเลย
แกมมี่ต้องเข้าแล้วแหละ
เมสวีเมสวีวันดาราไปเป็นลูกศิษย์เอกแล้วแหละ
แกมมี่
ผู้สนาบอกว่ารับใบสมัครได้เลย
ไปเข้าไปนางสามารถแข่งกันเพื่อนจะมาหอดผ่านตีเด้อนางสามารถที่เพื่อนจะมาหอด
เส้นก้อนกลาง
เออ ไป มาเท่าแล้วก็ต้องไป
บอกว่าไปน้ำ ที่เฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดโลด
มา
เนี่ยก่อนอันอัน
นางสามารถ
อันก่อนล่ำบานปาธรรมนันน่ะแม่
มา
เทพบุญนุนคำ
ว่าซิลิโคนลอยหนึ่งแม่
ได้มาลำจนถึงที่
ไป ไปเสียงอยู่ข้อสี่สิบหกตัน
เข้าขึ้นสู่เวทีไฟนีอ่อนต้องหน้าขาวดาลำแสง
อาม
บนเวทีไฟส่องแจงแสงซองละอองสี รัศมีแพ้วพราวทอดแสงไป ภายในใจกันปีนออกมายืนดอกว่าตาจากสายตาโอ้ ลำเสียโรยยิ้มใส่สีไทย ขอโทษนะ มิสแลดี้ มีอินเตอร์เนชั่นแนลลาว เลย ป้าป้าไพ่มานี่บอกให้เป่าปีเป่าตะคุย
ขึ้นไม่ได้ หนูขึ้นไม่ได้
โอ้
คลิปนี้แค่นี้นะคะ